สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกๆท่านมาเที่ยวตลาดนัดสิเกา ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอสิเกาจังหวัดตรังค่ะ
สามสิบห้าจุดแปดองศาได้อยู่ไม่ป่วย นี่เราก็อยู่ที่ตลาดนัดสิเกานะคะ เป็นตลาดนัดท้องถิ่นของคนที่นี่ค่ะ ก็มีขายของเยอะแยะเลย ก็จะพามาเดินชมตลาดนัดกันนะคะว่ามีอะไรบ้างที่น่าน่ารับประทานเต้า เมนูไหนที่เขาสั่งเยอะที่สุดคะพ่อค้า
ทุกเมนูครับผม
ทุกเมนูแสดงว่าอร่อยทุกเมนูต้องมาอุดหนุนกันเยอะๆนะ
อร่อยทุกอย่างครับ
โดยเฉพาะอันนี้เลยเต้าหู้นมสดอร่อยขอบอกส่วนตัวชอบเต้าหู้นมสดเนาะ อร่อยกินบ่อย แนะนำค่ะร้านนี้เจ้าประจำไม่มี
หายไปแล้ว เราจะไปร้านไหนกันต่อคะ
เออ เดี๋ยวจะพาไปดูของกิน ของกินก่อนแล้วกันค่ะ เพราะตอนนี้กำลังหิว
อ๋อกำลัง มีร้านไหนอีกเลยมีร้านไหนอีกไหมคะ
ต้องต้องเดิน ขนมเค้ก
กล่องละยี่สิบบาทครับสามกล่องห้าสิบ
อ๋อ อันนี้สตรอเบอรี่ใช่ไหมคะ
สตรอเบอรี่ครับ
น่ารักซูมหน่อยซูมหน่อยน่ากินอยู่ อ๋อ มาดูการทำอะไรนะ ขนมอะไรนะเขาเรียก
โตเกียวค่ะ
ขนมโตเกียวใช่ใช่
ใช่ค่ะ
ตอนนี้กำลังรอขนมโตเกียวอยู่ ยืนเทสกันหน้าร้านเลยนะ
ยืนเทสกันหน้าร้านเลยนะคะ เราจะพิสูจน์ความอร่อยของขนมโตเกียว
โอ้ยร้อน อากาศค่ะร้อน อร่อย เป็นไส้ สังขยาเอ้ยไม่ใช่ ไส้อะไรนะ
ก็ตรง
ไส้ฝอยทองเออ มีชิปพันฟองค่ะชิป
ร้านต่อไปนะคะ
ร้านต่อไป
เดี๋ยวเราจะไปร้านต่อไปกันค่ะ
อันนี้ก็จะมาชิม น้ำแตงโมปั่นที่เพิ่งซื้อมาเมื่อสักครู่ ชิมก่อน อากาศร้อนๆต้องแตงโมปั่น เมื่อตะกี้สั่งไม่หวานไป จืด
จืดไหมคะ
อันนี้ภาษาท้องถิ่นเขาเรียกว่าโวยวาย ใช่ไหมจ๊ะโวยวาย เอาไปทำยังไงได้บ้างเอาไปทำมือได้บ้าง เอาไปผัดเอาไปผัด เอาไปต้มเอาไปยำไปแกง ไอ้นี้ก็เรียกว่า เขียว ปลาหลังเขียว หอย ที่เตบ ภาษาใต้ก็เรียกว่าหอย ที่เตบ รู้จักไหมคะ เดี๋ยวจะเอาไปทำเมนูเย็นนี้ค่ะเอาไปยำแม่ค้าเอาถุงเลยค่ะ ชิ้นลูกชิ้นทอดนะคะน้ำจิ้มสุดเด็ด
เมนูแนะนำร้านนี้ค่ะ
ลูกชิ้นกับปลาหมึกค่ะชอบอันนี้คือส่วนตัวคือชอบ
ส่วนตัว
ปลาหมึกทอด สองชิ้นก็อิ่มแล้วค่ะ อุ้ย เยิ้มเลย มันเหนียวอ่ะ โอเคอ่ะได้อยู่
โอเคได้อยู่